สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับสวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีสี่กันยายนสองห้าหกเจ็ดแจ้งข่าวดีอสมวันนี้สี่กันยายนสองห้าหกเจ็ดมีข่าวดีมาบอกพี่น้องอสมครับ ในขณะที่วันพรุ่งนี้ห้ากันยายนหกเจ็ดมีอะไรเกี่ยวข้องกับอสมชมและฟังรายละเอียดตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณพี่น้องอสมทั่วประเทศและก็อสสทุกคนทุกท่านเลยนะครับที่อสสชาวกทมนะครับ แล้วก็พี่น้องอสมทุกคนทุกท่านทั่วประเทศ ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติมาติดตามรับชมรับฟังคลิปทางช่องของเราเป็นประจำนะครับขอบคุณจริงๆนะครับดูข่าวดีครับ ก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับ มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า แต่งตั้งคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับก็ปรากฏว่าสิ่งที่พี่น้องอสมสนใจก็คือนายสมศักดิ์เทพสุทินจะได้มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขไหมก็ปรากฏว่า นายสมศักดิ์เทพสุทินได้รับการแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับยินดีด้วยกับพี่น้องอสมนะครับ ในขณะเดียวกัน ก็มีนายเดชอิศขาวทอง เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขครับ ที่เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องอสมดีตรงไหนที่นายสมศักดิ์จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขต่อนี่ ก็ดีตรงที่ท่านรัฐมนตรีเคยทำเรื่องไว้แล้วว่าจะให้พี่น้องอสมได้กู้ได้ยืมเงินเป็นแสนถึงสองแสนนะครับกรณีนำเงินชกสอสมมาใช้ก่อน แต่เป็นที่เข้าใจว่าเงินชกสอสมนั้นมันไม่มีเพราะว่าต้องเสียชีวิตก่อนพอเสียชีวิตเขาจึงเก็บเงินจากสมาชิกมาช่วยพอเก็บเงินจากสมาชิกที่ยังมีชีวิตอยู่มาช่วยคนที่ได้ใช้เงินเป็นทายาทอสมนั่นแหละครับ แต่ว่าอสมไม่ได้ใช้ถ้าหากว่าเสียชีวิตนะครับเพราะนั้นนี่แหละการนำเงินชกสอสมมาใช้ก่อนก็คือการกู้ยืมเงินธนาคารนะครับมาใช้ก่อนตอนมีชีวิตหากเสียชีวิตไปก็นำ ความเป็นสมาชิกชกสอสมไปเป็นหลักประกันก็ว่ากันไปนะครับซึ่งรัฐมนตรี สาธารณสุขท่านสมศักดิ์เทพสุทินได้เคยดำเนินการเรื่องนี้มาก่อนแต่ยังไม่เสร็จ พอยังไม่เสร็จรัฐบาลชุดที่แล้วมีการล้มไป ตามที่เป็นข่าวนะครับ ก็มีรัฐบาลชุดใหม่มา มีนายกแพทองธารชินวัตรเป็นนายกและก็เป็นความโชคดีเป็นข่าวดีกับพี่น้องอสมครับนายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกลับมาเป็นรัฐมนตรีต่อ นะครับ เสร็จแล้วสิ่งที่มันดีก็คือพี่น้องอสมเชื่อมั่นว่าท่านสมศักดิ์จะทำได้คือจะไปติดต่อธนาคารของรัฐหรือธนาคารของเอกชนมาให้พี่น้องอสมได้กู้ใน วงเงินเป็นแสนถึงสองแสนและในอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า นี้นะครับ ต่ำกว่านี้ก็คงจะไม่ต้องพูดถึงนะครับว่าอะไรนะครับพี่น้องกู้เงินของ ธนาคารอยู่ขณะนี้ ร้อยละ ศูนย์จุดหกเจ็ด ต่อเดือนหรือคิดเป็นร้อยละแปดต่อปีเรายังคิดว่ามันดอกเบี้ยแพงอยู่นะครับถ้ารัฐมนตรีไปหา สถาบันการเงินของเอกชนได้ครับเป็นธนาคารเอกชนหรือเป็นธนาคารของรัฐอื่นๆมาเพิ่มเติมมาให้กู้ได้เป็นแสนสองแสนนี่โดยอัตราดอกเบี้ยถ้าถ้าต่ำลงกว่านี้ได้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องอสมเชื่อกันว่าท่านสมศักดิ์เทพสุทินจะทำได้นี่แหละครับจึงเป็นข่าวดีที่ท่านได้กลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับและอีกเรื่องที่ท่านจะผลักดันก็คือการเสนอให้มีการออกกฎหมายพรบอสมเพื่อความมั่นคงอสมในด้านค่าบริการอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับซึ่งที่ผ่านมา ร่างกฎหมายยังไม่ถูกเสนอเข้าที่ประชุมคณะคณะรัฐมนตรีเพื่อให้คณะรัฐมนตรีเห็นชอบนะครับพอท่านมาเป็นรัฐมนตรีต่อเนื่องจากรัฐบาลที่แล้วนะครับ ท่านก็จะผลักดันเรื่องกฎหมายอสมนี่แหละมีการเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีต่อไปเมื่อคณะรัฐมนตรีเห็นชอบก็หมายถึงถึงรัฐบาลเป็นคนเห็นชอบร่างกฎหมายก็จะเป็นการเสนอกฎหมายโดยรัฐบาลเข้าสภาผู้แทนราษฎรสภาผู้แทนราษฎรก็จะได้พิจารณาออกกฎหมายตามขั้นตามตอนต่อไปกฎหมายพรบอสมพี่น้องอสมยังรอตรงนี้อยู่เพราะจะได้เกิดความมั่นคงในด้านค่าบริการอะไรต่างๆนะครับอ้าวท่านสมศักดิ์เทพสุทินกลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วนะครับเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องอสมและมีความหวังที่จะได้ยืม หนึ่งแสน สองแสน กันต่อไปครับ กลับมาเรื่องวันที่ห้าครับ วันที่ห้ากันยายนก็คือวันพรุ่งนี้มีอะไรเกี่ยวข้องกับอสมครับวันที่ห้า วันพรุ่งนี้มีการประชุมคณะกรรมการ สมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งในการประชุมคณะกรรมการอสมชกสอสมแห่งประเทศไทยเขาพิจารณาหลักๆอยู่สามเรื่องนอกจากนั้นก็ยังเป็นเรื่องอื่นๆที่เขา มีวาระการประชุมกันในการบริหารจัดการสมาคมชกสอสมแห่งประเทศไทยนะครับก็เป็นเรื่องของการดำเนินการประชุมไปตามวาระ แต่ที่เกี่ยวข้องกับอสมก็มีหนึ่ง พี่น้องอสมที่สมัครเข้าไปใหม่นะครับ ตามขั้นตอนถ้าส่งใบสมัครตัวจริงถึงสมาคมภายในไม่เกิน ยี่สิบเจ็ด สิงหา นะครับ คือยี่สิบแปดกรกฎาคมใบสมัครตัวจริงถึงสมาคมยี่สิบแปดกรกฎาคมถึงไม่เกินยี่สิบเจ็ดสิงหาเขานำเข้าที่ประชุม ห้ากันยายนในวันพรุ่งนี้เพื่อรับรองเป็นสมาชิกนะครับและจะยังเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์นะครับจะเป็นสมาชิกสมบูรณ์ก็ต่อเมื่อ ถูกรับรองเป็นสมาชิกไม่สมบูรณ์ก่อนในวันที่ห้ากันยาเสร็จแล้ววันที่สิบสามกันยา หัก ค่าสมัครและค่าบำรุงรายปีได้รวมหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทก่อน เป็นขั้นตอนต่อไปแล้วก็ต้องพ้นจากวันที่ห้ากันยายนไปสามสิบวันจึงจะเริ่มคุ้มครองนะครับนี่ เรื่องที่ คณะกรรมการเขาจะพิจารณาก็คือ รับรองสมาชิกใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับเรื่องต่อมาครับ เรื่อง เรื่องพิจารณาในส่วนที่ ในช่วงเดือนที่ผ่านมาเดือนสิงหา มีสมาชิกชกสอสมเสียชีวิตกี่รายและทายาทส่ง เอกสารเพื่อ ขอรับเงินฌาปนกิจสงเคราะห์นี่ที่มีเอกสารครบถ้วนพร้อมจ่ายมีกี่รายเขาก็จะได้เอาเข้าที่ประชุมกัน ก็ไปดูว่า จะได้หักจากสมาชิกกี่บาทในวันที่สิบสามกันยายนนี้นะครับก็จะมีการประชุมกันวันพรุ่งนี้แหละครับ เรื่องต่อมาที่เขาจะประชุมกันนะครับ เป็นเรื่องพิจารณาให้สมาชิกพ้น สภาพความเป็นสมาชิกชกสสมก็คือใครที่เป็นอสม บ้างเป็นคู่สมรสอสมบ้าง ที่ หักไม่ได้ติดต่อกันสองเดือนแล้วต่อมาสมาคมมีหนังสือทวงไปครั้งที่หนึ่งเดือนต่อมาจะหักไม่ได้เขาทวงไปอีกครั้งที่สอง เดือนต่อมาจะหักไม่ได้อีกนี่แหละครับใครเข้าหลักเกณฑ์ หักไม่ได้ติดต่อกันสองเดือนและมีหนังสือทวงไปสองครั้งทวงแต่ละครั้งห่างกันหนึ่งเดือนแล้วยังหักไม่ได้อีก ยังหักไม่ได้เมื่อวันที่สิบห้าสิงหานี่แหละ ที่ผ่านมานี่แหละ เขาก็จะเอารายชื่อเหล่านั้นมาเข้าที่ประชุมห้ากันยายนพรุ่งนี้แล้วพิจารณาให้พ้นสภาพหลังจากนั้นเขาก็จะแจ้งไปยังเจ้าตัวให้ทราบว่าพ้นสภาพแล้วนะครับ แล้วก็ยังจะพิจารณาเรื่องอื่นๆอีกนะครับในการดำเนินงานของสมาคมเขาก็จะมีการประชุมกัน หลายเรื่อง นะครับในการประชุมวันพรุ่งนี้ห้ากันยายนแต่ว่าที่มันเกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมมันจะมีอยู่สามเรื่องดังที่กล่าวมาก็คือหนึ่งเรื่อง รับรองสมาชิกใหม่สอง รับรองสมาชิกเสียชีวิตว่ามีกี่รายจะหักจากสมาชิกไปช่วยกี่รายวันที่สิบสามกันยายนเนี่ยจะหักกี่บาทกี่ร้อยทำนองนี้นะครับแล้วก็เรื่องที่เกี่ยวข้องอีกกับอสมก็คือ ใครบ้าง จะถูก ให้พ้นสภาพในวันพรุ่งนี้พอเขาให้พ้นสภาพในวันพรุ่งนี้แล้วเขาก็จะมีหนังสือแจ้งไปยังเจ้าตัวให้รับรู้รับทราบต่อไปใครอยากจะเป็นสมาชิกต่อก็อุทธรณ์ภายในสามสิบวันใครไม่อุทธรณ์ก็ถือว่า สิ้นสภาพความเป็นสมาชิกหากต่อไปเสียชีวิตสมาคมก็ไม่ได้คุ้มครองต่อไป นั่นคือเรื่องที่วันที่ห้ากันยายนพรุ่งนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพี่น้องอสมนะครับเอาละครับค่ำคืนวันนี้พูดคุยกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับมีเรื่องราวข่าวสารอะไรใหม่กว่านี้ก็จะนำมาเล่าให้ฟังเป็นประจำโดยเฉพาะยอดหักวันที่สิบสามกันยายนนี้จะหักเท่าไหร่นะครับ ก็จะติดตามข่าวมาเล่าฟังซึ่งวันที่สิบสามกันยายนนี้เป็นวันที่พี่น้องอสมรับเงินค่าบริการ สองพัน บาทนะครับจะหักเท่าไหร่ หลังสมาคมมีการประชุมเสร็จหลังสมาคมมีการออกข่าวประชาสัมพันธ์เราติดตามข้อมูลข่าวสารเหล่านั้นมาแจ้งพี่น้องอสมอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับขอให้พี่น้องอสมติดตามรับชมรับฟังทางช่องนี้จะได้ข้อมูล ว่า จะหักกี่ร้อยแล้วก็จะเตรียมการให้หักได้ในวันที่สิบสามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดต่อไปครับ สำหรับค่ำคืนวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้เกียรติรับชมรับฟังคลิปเป็นประจำครับขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีมีความสุขแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ